อัญมณีไทย อัญมณีแห่งโบราณสมัยตอนที่ 1 จากหลักฐานทางโบราณคดีและประวัติศาสตร์ แสดงว่าบรรพชนที่เคยอาศัยอยู่ในประเทศไทย มีการประดับตกแต่งร่างกายด้วยของมีค่าหลากหลายประเภท นับเนื่องแต่เมื่อ 4,000 ปีมาแล้ว เปลือกหอยทะเล กระดูกสัตว์ เขี้ยวสัตว์ป่า และกระดองเต่า ถูกสืบเสาะหามาประดิษฐ์เป็นกำไลข้อมือ และลูกปัดคล้องคอ ดังของที่พบจากแหล่งโบราณคดีบ้านเก่า จังหวัดกาญจนบุรี และที่โคกพนมดี จังหวัดชลบุรี หินสี หินอาเกต ทั้งสีส้ม สีขาวสลับดำ หินคาร์เนเลียน สีส้ม เหลืองแดง และหยกสีเขียว เป็นที่รู้จักเมื่อ 2,500 ปีมาแล้ว ถูกนำมากลึงแต่งเป็นรูปต่างๆ ตามต้องการ ทั้งลูกปัดและจี้ห้อยคอที่มีหลายรูปทรง ด้วยความรู้และภูมิปัญญาของช่าง สามารถนำสินแร่ที่ขุดได้ มาถลุงและหลอมเป็นโลหะสำริด ประดิษฐ์เป็นเครื่องประดับด้วยรูปทรงที่งดงามแปลกตา และพัฒนารูปแบบเรื่อยมา ดังหลักฐานที่พบจากบ้านเชียง จังหวัดอุดรธานี และที่ดอนตาเพชร จังหวัดกาญจนบุรี ราว 2,000 ปีมาแล้ว ลูกปัดแก้วสีต่างๆ จากแดนไกล ก็เป็นที่ชื่นชอบของคนทั่วไป ควบคู่ไปกับเครื่องประดับลูกปัดหินสี เครื่องประดับสำริดและทองคำ จึงพบในทุกภูมิภาคของราชอาณาจักร ทุกแหล่งชุมชนโบราณ ตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยุคโลหะ สืบมาในสมัยประวัติศาสตร์ ดังปรากฏในวัฒนธรรมทวารวดี ศรีวิชัย ละโว้ หรือลพบุรี ระหว่างพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 18 ความชื่นชอบในหินสี หินมีค่าต่างๆ ก่อให้เกิดภูมิปัญญาของช่าง ในการค้นหาหินมีค่าชนิดอื่นๆ มากขึ้น และนำมาตกแต่งด้วยการเจียระไน รู้จักออกแบบตัวเรือน เครื่องประดับ เป็นรูปแบบและลวดลายต่างๆ ให้สวยงามยิ่งขึ้น